ปึ้ง ไข่ฮ้างฮังครับนี่เลยกับน้ำจิ้มซีฟู้ดของเราแซ่บๆไข่ฮ้างฮังนะครับทุกคนเป็นไข่เป็ดเวียดนามนะครับทุกคนเดี๋ยวเอามานึ่งก่อนนะ สวัสดีครับทุกคนกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินครับทุกคนครับวันนี้ไข่ฮ้างฮังครับทุกคนเป็นไข่เป็ดเวียดนามนะครับทุกคนเป็นระยะที่2นะครับที่กี้ซื้อมานะครับผมเขาจะมีอยู่3ระยะครับทุกคนมีแบบเป็นตัวแต่วันนี้จะเป็นไข่อย่างเดียวเลยนะครับทุกคน เป็นไข่เป็ดนะครับน่ากินนะน่ากินมากครับทุกคนดูสิ แต่ไปเถียงกับแม่ค้ากี้สั่งแบบต้มมาเขาไม่ยอมต้มให้นะครับแม่ค้าก็ไม่ค่อยน่ารักแต่เราก็ผิดเองอะที่ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้ตอนแรกนะครับมาเรามากินกันเลยครับทุกคน วันนี้ทรงผมอาจจะแปลกแตกต่างหน่อยนะครับอยากเป็นเกาหลีแต่ดันออกเป็นผู้นำคิม <laughs> เกาหลีเหนือซะงั้นมากินแค่ไข่ก่อน อร่อย เกลือน้ำจิ้มซีฟู้ดของกี้ ขาดไม่ได้คือผักแพรวครับ เข้ากันมาก เขาจะเป็นระยะที่มีไข่กระดัน แล้วก็ไข่ขาวครับได้ไข่แดง ดี ข่าอ่อนฮะ ขิงอ่อนเอ๊ะ ใช่ เดี๋ยวเทียงกันอีก <laughs> อยากกินมาหลายวันแล้วครับ มาเลย ทั้งฟองเลยดีไหมครับทุกคนปึ้ง ไข่ฮ้างฮังครับตึ๊ก <laughs> หล่นลงไป นี่เลยกับน้ำจิ้มซีฟู้ดของเราแซ่บๆ อร่อยมาก ข่าอ่อนไหมครับ ผักแพรว เคยถามเพื่อนว่า เนี่ยผักอันเนี้ยเขาเรียกอะไรภาษากลางแต่ภาษาอีสานเอิ้นว่าผักแพรวก็เลยบอกว่าภาษากลางเรียกผักแพรวภาษาอีสานเรียกว่าผักแพรว <laughs> ต่างกันที่สำเนียง ใครไม่เคยกินก็ลองกินได้นะครับทุกคนซื้อเป็นระยะที่2เนี่ย มันจะเป็นระยะที่เป็นไข่กระดันจะไม่มีตัวครับ ว่าไป ไม่มีตัว พอพูดปุ๊บไม่มีตัวปุ๊บ น้องมีตัวครับทุกคนแต่ว่าน้องอาจจะแบบ ไม่สมบูรณ์แล้วนะครับนี่อันนี้ยังมีหัวของน้องอยู่ แต่จะเป็นตัวที่ไม่ได้ใหญ่ครับแล้วก็เอาออกก็ได้ถ้าเราไม่กินมันก็จะมีพวกเศษขาของเขาอยู่นิดนึง นี่ขาไก่เห็นไหม ขาไก่ เอาออกเราไม่กิน <laughs> แอบน่ากลัวอยู่ นี่ไงหัว หัวน้องไก่ คือไม่กินนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นตัวไหนที่มันมีตัวติดมาอย่างนี้นิดนึงอ่ะตัวไข่ตัวอะไรเขาจะอร่อยมากทุกคน เราก็เลือกเอา จริงๆน้ำจิ้มอ่ะต้องเป็นน้ำจิ้มที่ผสมข่าอ่อนลงไปด้วย แต่วันนี้ขี้เกียจปั่นรวม เพราะน้ำจิ้มเราใช้น้ำจิ้มของเราเลยครับไม่ได้ปั่นใหม่ <laughs> กี้ก็จะมีติดตู้เย็นไว้เลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย เนี่ยครับทุกคนทั้งฟองไปเลยไข่ฮ้างฮัง ไม่ชินหน้าตัวเองครับทำผงสูงแล้ว ขอซดน้ำจิ้มนิดนึง ไม่มีมาเป็นถ้วย ถ้วยแก้วไวน์ แซ่บ เรื่องของเรื่องครับทุกคนไปซื้อไอ้ไข่ฮ้างฮังมาเนี่ยวันนี้ขออนุญาตไม่บอกร้านนะทุกคนจริงๆมันก็เป็นความผิดเราด้วยส่วนหนึ่งที่เราไม่ถ่ายวิดีโอตอนแรกคือเราสั่งแบบต้มสุกเพราะว่าเขาจะบวกเพิ่ม ฟองละ2บาททั้งหมด20ฟองก็40บาทเอามาปุ๊บเราก็เห็นข้างหน้าที่มันแปะข้างหน้าครับว่าแบบว่าไข่ต้มสุกอะไรอย่างเงี้ยเราก็โอเคเราก็ยังไม่ได้กินทันทีเราก็เลยเอายัดเข้าตู้เย็นแต่พอวันที่เราจะมากินครับทุกคนปรากฏว่าเราเอามาเราจะมาอุ่นเราก็แกะดูอ้าวเป็นไข่ดิบอยู่เราก็เลยทักร้านไปเราก็ส่งรูปไปให้ แล้วเขาก็แบบว่าขอให้ถ่ายหน้ากล่องไปให้ดูเราก็ถ่ายสลากตอนแรกสลากที่มันแปะว่ารายละเอียดว่าเป็นสินค้าอะไรบ้างที่มีชื่อเราด้วยครับ เราก็ถ่ายไป สักพักนึงบอกว่าให้ถ่ายข้างๆกล่องที่มีปากกาเมจิกเราก็ถ่ายไปอีก ปากกาเมจิกก็เขียนว่า20ลูกสักพักหนึ่งบอกว่ามีปากกาเมจิกที่เขียนว่าแบบว่าเป็นต้มไหมเราบอกว่าไม่มีครับอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าจะพยายามหาหลักฐานให้ได้ว่าแบบว่าสรุปแล้วมันผิดที่ใครอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายก็คือผิดที่ลูกค้าได้ของผิดไหมครับ <laughs> สุดท้ายกี้ก็บอกว่าไม่ต้องคืนเงินแล้วครับ อันนี้เป็นการมองต่างมุมเนาะว่าในมุมของลูกค้าก็คือกี้เนี่ยกี้ก็มองว่าไหนๆเราก็ได้ผิดแล้วคุณก็แค่เห็นว่าแบบว่ามันเป็นไข่ดิบอยู่แล้วเราแบบคงไม่ได้แบบไข่ประเภทนี้มันไม่ได้แบบหาซื้อมาแล้วเอามาจะขอเงินคืน40บาทอะไรเงี้ยหรอก เห็นหลักฐานชัดแค่นั้นแล้วก็น่าจะคืนได้แล้วแต่ว่าเขาก็ยังนู่นนี่นั่นต่อ แต่ในมุมของร้านเขาก็คงมองว่าเขาคงอยากรู้ว่ามันผิดที่ใครผิดที่พนักงานคนไหน ก็เป็นบทเรียนครับว่า เวลาซื้อของออนไลน์ไม่โทษใครละโทษตัวเองนี่แหละว่าต้องแบบ ถ่ายวิดีโอตรวจสอบดีๆก่อนที่จะรับอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีขาวๆเป็นไข่กระดันแบบนี้ครับ อร่อยมาก เดี๋ยววันนี้กินไม่หมดนะครับทุกคนเพราะว่า เราไม่ควรกินไข่เยอะขนาดนี้นะทุกคน 7-8 ฟองนี่ก็ถือว่าเยอะมากแล้วครับ พวกไข่เนี่ยก็คอเลสเตอรอลสูงฮะ โดยเฉพาะไข่แดง กินได้เป็นประโยชน์แต่ว่าควรกินให้อยู่ในระดับพอดี จริงๆนะก็เป็นตัวแหละ อุ้ยนี่ไง เป็นกระสือไก่ มีแต่ไก่และคอและไส้มาอุ้ย กระสือไก่ เฮ้ย น้องพี่ขอโทษนะน้องเติบโตไปต่อไม่ได้น้องก็ต้องมาเป็นอาหาร ดูดไข่ อุ้ย เราเนี่ย อุ้ย น้องมีทุกตัวเลยจริงๆทุกคน น้องเป็ด หัวเป็ด อ่า เอ๊ะ อุ้ย <laughs> พวกนี้คือเขาเติบโตไม่ได้แล้วนะทุกคน ไม่ใช่ว่าเราไปฆ่าเขามากินนะ คือเขาไม่รอดแล้วครับ
Okay.
อร่อย ขอสดอีกสักหนึ่งช็อต โอเคครับทุกคนวันนี้ก็คงได้เห็นทรงผมนี้แบบแค่คลิปเดียวนะทุกคน คลิปต่อไปก็คงกลับมาเป็นแบบเดิมแล้วไม่ค่อยชินตัวเองเลยครับแบบว่า เนอะมันแบบว่า เราไม่รอดอะเบ้าหน้าเราไม่ได้ดีขนาดนั้นที่จะไปตัดแบบผมทรงอะไรก็ได้นะครับทุกคนถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กี้ด้วยนะครับเดี๋ยวที่เหลือกี้จะเอาไปทำเป็นแบบว่าน้ำส้มตำอะครับแล้วเอามาราดกินแบบว่ากินเป็นตำซั่วอะไรเงี้ยอร่อยต้องอร่อยแน่ๆนะครับวันนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้ลาเพียงเท่านี้ครับกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย